สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปดูผึ้งครับ ไปดูแล้วครับ มันจะมีผึ้งตัวเล็กๆอ่ะ ไม่รู้ว่า นี่นี่นี่ อืมอืมมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ครับ มันมาตอมดอกใบแมงลักครับ มันจะตัวเล็กๆอ่ะ มันไม่ใช่ผึ้งมองไม่เห็นแน่เลย แดดนี่ แต่นี่เยอะๆนี่ครับ ดูมองเห็นไหม เออ นี่นี่นี่ ผึ้งเล็ก ใช่ไหม ไม่รู้ภาคกลางเขาเรียกว่าผึ้งอะไรก็ไม่รู้ เขามาตอมเยอะเลย เหมือนเขาสัมปทานอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่มีผึ้งตัวใหญ่มาเลยนะครับ มีแต่มีแต่กลุ่มเขาอย่างเดียวเลย มีแต่ผึ้งเล็กอย่างเดียวเลย นี่ครับ มาเยอะเลย ชุมชนของผึ้งเล็ก ผึ้งตัวเล็กๆ ไม่ใช่ชันโรงนะครับ โอเค ตรงนี้ ผมพาทุกท่านมาดูตรงนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะ พาไปดู ผึ้งโพรงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ กล่องนั้นอ่ะ มันจะเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ปกติมันถ้ามาพักนี่สองสามวันก็เข้าแล้ว แต่นี่ก็เข้าครับ ส่วนหนึ่งก็คือเข้า และส่วนหนึ่งก็อยู่ข้างนอกแบบเนี้ย อันนี้คือผึ้งโพรงนะครับ จะใหญ่ตัวใหญ่กว่าเจ้าเมื่อกี้ <laughs> แต่ก็ แล้วคำถามก็คือว่า เนี่ยครับ เหมือนเขาสร้างสร้างไว้แล้วก็ มันก็ร่วงอ่ะ ไม่รู้เพราะอะไรเนี่ยเขาเขาอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ย ไอ้ที่เข้าอยู่ในรูก็มีนะ แต่เนี่ยไม่ยอมเข้า ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เนี่ยไม่เข้ารังอ่ะ แต่ในรังก็มีนะ เนี่ยเขามาสร้างเหมือนเขาสร้างรังอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็เลยร่วงลงมาเงี้ยครับ เนี่ย สองครั้งแล้วแบบเนี้ยผมเห็นแบบนี้สองเนี่ยแบบเนี้ย สองรอบละ รอบหนึ่งผมเก็บไปไว้ เก็บไว้ข้างบนนะครับ ไหนวะอ้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันแรก ผมเห็นมันร่วงอยู่ข้างล่าง ผมเลยเก็บไปไว้ข้างบน อันนี้รอบสองแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรนะครับ ใครได้ชมคลิปนี้แล้ว รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรช่วยบอกทีครับ แล้วต้องแก้ยังไงครับ หรือต้องปล่อยเขาไว้แบบนี้ ผมว่าถ้าปล่อยแบบนี้ก็คือเนี่ยเขาก็ทำรังร่วงแบบนี้อีก เนี่ย แต่ที่อยู่ข้างในก็มีนะ ไอ้ที่เข้าไปข้างในก็มี อยู่ข้างในก็มี ก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่ามันคืออะไร ฉันจะยกฝาดูก็ไม่กล้า <laughs> ผึ้งที่สวน อยากเชิญชวนใครที่มีสวนหรือว่า ทำเกษตรก็อย่าใช้ ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเลยนะครับ ตอนนี้สารตกค้างใน ส่วนต่างๆเยอะมากเลยครับ เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรต่างๆ รู้สึกว่าจะมีสารเคมีตกค้างเยอะเลย ผ่านไปแล้วดูผึ้งเมื่อกี้ เออ ต้นนี้ก็มี อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรครับ อ๋อ ต้นผักโขมยักษ์เหรอ เขาก็จะมาเยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนใหญ่วันนี้เจอแต่ผึ้งตัวเล็ก มีแตนด้วย มาทำอะไรเนี่ย แตนเป็นนักล่าเนี่ยมาล่าอะไรล่าหนอน อ๋อเออใช่ เขามาล่าหนอนที่มากิน ใบผักโขมแน่นอน จบไลฟ์สดตรงต้นผักโขมยักษ์นี้แล้วกันเนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ